สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือการแปลคลิปจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ Speak to yourself this way and attract all you desire self talk the power of words ถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ จงพูดกับตัวเองแบบนี้ และดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนา การพูดกับตัวเองพลังแห่งคำพูด เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า ทุกคำที่คุณพูด ทุกประโยคที่คุณพูดซ้ำๆ ได้ส่งการสั่นสะเทือนออกสู่จักรวาล สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเมตาฟิสิกส์เพียงอย่างเดียว แต่มันยังเป็นวิทยาศาสตร์อีกด้วย เสียงนั้นเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงาน และคำพูดของคุณเมื่อถูกพูดออกมาจะปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบของการสั่นสะเทือน ตอนนี้ให้คุณจินตนาการถึงพลังงานที่คุณปล่อยออกมาเมื่อคำเหล่านี้อบอวลไปด้วยอารมณ์ เจตนาและความเชื่อ พวกเราหลายคนทำสิ่งที่ผิดพลาดโดยการพูดถึงตัวเองในแง่ลบ เราบอกตัวเองว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้ นี่มันยากเกินไปสำหรับฉัน สิ่งที่คุณไม่รู้ก็คือ ด้วยการเอ่ยประโยคเหล่านี้ซ้ำๆ คุณได้เสริมสร้างความเชื่อเหล่านี้ภายในจิตใจของคุณ และมันจะมากำหนดความเป็นจริงของคุณให้เป็นไปตามนั้น ลองหยุดพิจารณาสักครู่ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หากคุณเปลี่ยนเป็นบอกตัวเองแทนว่า ฉันทำได้ ฉันมีความสามารถ ฉันสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ได้ หรือทุกความท้าทายก็คือโอกาสที่ปลอมตัวมา ความแตกต่างนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความหมายเท่านั้น แต่มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงาน มุมมอง และที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นความจริงที่ปรากฏออกมา สมองของมนุษย์เป็นนกลไกที่ไม่ธรรมดา เมื่อคุณป้อนมันด้วยคำพูดเชิงบวก มันจะเริ่มเชื่อ และเป็นไปอย่างช้าๆ ที่โลกภายนอกของคุณจะเริ่มสะท้อนไปตามบทสนทนาภายในที่คุณมี การพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวก ไม่ใช่เรื่องของการหลอกตัวเอง แต่มันเกี่ยวกับการให้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่จิตใจของคุณ ในการเจริญเติบโตมากขึ้น ก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์พืชในดินที่อุดมสมบูรณ์ นักประสาทวิทยาได้แสดงให้เห็นแล้วว่า การพูดกับตัวเองจะไปกำหนดเส้นทางประสาทในสมองของเรา การเอ่ยคำพูดย้ำจิตเชิงบวก จะยิ่งตอกย้ำเส้นทางเชิงบวกทำให้ง่ายต่อการคิด และดำเนินการในลักษณะที่มีความสอดคล้องกับความเชื่อที่เรายืนยันอย่างช้าๆ ในทางกลับกัน การพูดกับตัวเองในเชิงลบ จะเสริมสร้างเส้นทางประสาทที่นำไปสู่ ความสงสัยในตัวเอง ความหวาดกลัวและความเกียจคร้าน การพูดคุยกับตัวเองจะกลายเป็นความเชื่อของคุณ จากนั้นความเชื่อจะกลายเป็นการกระทำ แล้วการกระทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ และผลลัพธ์ดังกล่าวที่ได้มา ก็จะยิ่งมาเสริมความเชื่อของคุณต่อไป มันจะเหมือนเป็นวัฏจักร ดังนั้นถ้าคุณต้องการดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเริ่มต้นวงจรนี้ โดยการพูดกับตัวเองในแง่การเสริมพลัง ลองนึกภาพคุณกำลังยืนอยู่ต่อหน้ากระจกเงาแห่งจักรวาล กระจกบานนี้จะไม่เพียงสะท้อนรูปร่างทางกายภาพของคุณออกมาเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนอารมณ์ ความเชื่อ และการสนทนากับตัวเองของคุณอีกด้วย อะไรก็ตามที่คุณแสดงออกมาที่หน้ากระจกนี้ จักรวาลจะส่งกลับมาหาคุณอย่างมากมายมหาศาล หากตัวคุณนั้นแสดงความขาดแคลน สงสัย หรือหวาดกลัว สิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณยืนอยู่ด้วยความเชื่อมั่น และแสดงออกด้วยความรัก ความคิดเชิงบวก และการย้ำจิตในแง่บวก จักรวาลก็จะสะท้อนความรู้สึกเหล่านั้นกลับมาหาคุณ ภายใต้จิตสำนึกของคุณ ที่มีพลังที่มากกว่า มันมักจะฟัง ดูดซับ และเชื่อในสิ่งที่คุณบอก ถ้าคุณป้อนมันด้วยบทสนทนาเชิงลบอย่างต่อเนื่อง มันก็จะเริ่มยอมรับว่าเป็นความจริงของคุณ หลายๆ คนมักจะดูถูกดูแคลนผลกระทบจากคำพูดของตัวเอง เขาจึงพูดออกไปอย่างไม่คิด ไม่ไตร่ตรองถึงผลสะท้อนกลับที่อาจกลายเป็นผลเสียได้ การพูดด้วยความรู้สึกอ่อนไหว ขาดแคลนและสิ้นหวังอย่างต่อเนื่อง สามารถส่งการสั่นสะเทือนเข้าสู่จักรวาลที่ส่งผลกระทบต่อจิตสำนึกของคุณได้ จิตสำนึกนั้นไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์ หรือเป็นผลเสียต่อคุณก็ตาม แต่มันจะทำให้คำพูด ความเชื่อและการรับรู้ ปรากฏออกมาในโลกความเป็นจริงตามหน้าที่ของมัน โจเซฟ เมอร์ฟี่เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่คุณหว่านลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวในร่างกาย และในสภาพแวดล้อมของคุณ ดังนั้น หากคนคนนั้นเอาแต่พูดถึงความอ่อนแออย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ความอ่อนแอนั้นก็จะปรากฏอย่างเด่นชัด เช่นเดียวกับผู้ที่จมอยู่กับการไร้ความรัก ก็จะดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่ความงดงามของจิตใต้สำนึก คือมันสามารถตั้งโปรแกรมใหม่ได้ เริ่มโดยการป้อนคำพูดย้ำจิตที่เป็นไปในเชิงบวก การสร้างจินตภาพที่ทรงพลัง และความเชื่อในการมองโลกในแง่บวก คุณอาจมีคำถามว่า ถึงแม้ฉันจะปรารถนาที่จะมีความสุข แต่ทำไมจิตใต้สำนึกของฉันจึงมักจะส่งความทุกข์มาให้มากขึ้นอยู่เสมอ เนวิล ก็อดดาร์ดระบุว่า เราไม่ได้ดลบันดาลให้สิ่งที่เราปรารถนาปรากฏขึ้น แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เราเคยรวบรวมเอาไว้ แทนที่จะพูดว่าฉันไม่ต้องการความทุกข์ จงถ่ายทอดคำพูดของคุณให้เป็นการย้ำจิต เช่น ฉันมีความสุขและได้รับการอวยพร ฉันเพลิดเพลินได้ในทุกๆช่วงเวลา ด้วยคำพูดประมาณนี้ คุณจะสามารถยืนยันสภาวะความสุขในปัจจุบันของตัวเอง รวมทั้งสามารถกำหนดแบบอย่างทางอารมณ์ที่ทรงพลังได้อีกด้วย ที่สุดแล้ว ความรู้สึกลึกๆที่อยู่ภายใน จะส่งผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ที่จริงแล้วแค่การพูดถึงสิ่งดีๆเกี่ยวกับเงินและความสำเร็จนั้นยังไม่เพียงพอ คุณจำต้องรู้สึกถึงความมั่งคั่งบริบูรณ์นั้นอย่างแท้จริงอีกด้วย เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมี และคิดด้วยกรอบความคิดของการมีอย่างเพียงพอแล้ว คุณจะเริ่มพูดแตกต่างออกไป คุณจะบ่นน้อยลง และอยากจะพูดขอบคุณมากยิ่งขึ้น จึงเป็นการดีที่จะระวังสิ่งที่คุณพูด และความรู้สึกของคุณระหว่างวัน พลังงานและแก่นแท้ของคำพูดนั้นมีความสำคัญที่ลึกล้ำ เมื่อคุณพูดหรือคิด นั่นคือคุณได้ส่งแรงสั่นสะเทือนที่จะมากำหนดความเป็นจริงของคุณ ภาษาที่คุณใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับตัวคุณเองนั้น มีความละเอียดอ่อน แต่ส่งผลกระทบอย่างยาวนานต่อจิตใจของคุณ ตัวอย่างเช่น การพูดเรื่องตลกแย่ๆ หรือการดูถูกตัวเอง แม้จะดูเหมือนเป็นการพูดเล่นสนุกๆ ซึ่งอาจดูไม่เป็นอันตรายในขณะนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำพูดเหล่านี้จะค่อยๆซึมซับและกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึก ที่ส่งอิทธิพลต่อการรับรู้ตัวเองและโลกทัศน์ของคุณด้วย สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าทุกๆคำพูดนั้นมีอารมณ์หรือความเชื่อมั่น และมันไม่ได้แค่ลอยหายไปในอากาศเฉยๆ เมื่อคุณแสดงความรู้สึกออกมา มันจะยังคงอยู่และสะท้อนการสั่นสะเทือนภายในตัวคุณ ในที่สุดก็จะสร้างความเป็นจริงของคุณขึ้นมาเอง ตัวอย่างเช่น การพร่ำบ่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้เพียงแค่แสดงความไม่พอใจออกมาเท่านั้น แต่มันยังไปเสริมสิ่งต่างๆที่ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย ที่ฝังลึกลงไปในชีวิตของคุณด้วย สิ่งนี้จะสามารถมองเห็นได้ในคู่รักบางคู่ที่มักจะบ่นกันไปมา แทนที่จะพยายามเข้าใจและรักซึ่งกันและกัน พวกเขากลับจะไม่มีความสุขมากขึ้น เพราะเอาแต่จดจ่อกับสิ่งที่เป็นลบ การเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมอย่างมีสติ กลายเป็นการกระทำที่เสริมพลัง แทนที่จะบอกว่าฉันหวังว่าจะจัดการได้ เปลี่ยนเป็นการยืนยันว่าฉันเชื่อว่าจะจัดการมันได้ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยยะที่สำคัญ ประโยคแรกนั้น คุณส่งความไม่แน่นอนออกไป ส่วนประโยคหลังมีกระแสของความมั่นใจ คำพูดเช่นคำว่าพยายามและหวังว่าทำให้เกิดความสงสัย ในขณะที่คำว่า เชื่อว่า และรู้ว่าจะสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจ จงเลือกคำพูดเชิงบวก เมื่อคุณพูดคุยกับคนอื่นและกับตัวคุณเอง แทนที่จะพูดว่าฉันหวังว่าจะชนะได้ ให้พูดว่าฉันเชื่อว่าจะชนะ สิ่งนี้มีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างเพียงแค่หวังและความเชื่ออย่างแท้จริง แทนที่จะพูดว่าฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ ให้บอกว่าฉันเชื่อว่าฉันจะทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อคุณใช้คำพูดเชิงบวก คุณได้นำพาความสุขและพลังงานมาสู่ชีวิตของคุณมากขึ้น คำพูดที่คุณพูดนั้นมีพลังจริงๆ คำที่คุณใช้สามารถบ่งบอกความเป็นคุณได้อย่างมากมาย และบอกว่าคุณรู้สึกภายในอย่างไร มันยังบอกคนอื่นและตักเตือนตัวเองในสิ่งที่พวกเขาคิดและรู้สึกจริงๆด้วย นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการระมัดระวังกับสิ่งที่คุณพูดนั้นถึงได้มีความสำคัญมาก จงพยายามพูดกับตัวเองด้วยความรักและความเมตตาในใจอยู่เสมอ เมื่อคุณรักและใจดีกับตัวเอง มันจะช่วยให้คุณพูดและมีการกระทำในเชิงบวกในภายนอกด้วย การทำเช่นนี้คุณสามารถเปลี่ยนความคิดและคำพูดเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง เมื่อคุณพูดด้วยความรัก สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป คำพูดนั้นจะมีพลังและสร้างความแตกต่างได้ หากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอแค่มองดูและรับฟังผู้คนรอบๆตัวคุณ คุณจะเห็นเลยว่าสิ่งที่พวกเขาพูดบ่อยๆ จะตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ดังนั้นจงจำไว้เสมอว่าคำพูดของคุณสามารถส่งผลกระทบอะไรได้บ้าง คนที่ดิ้นรนเรื่องการเงิน มักจะพูดถึงการต่อสู้ดิ้นรนของพวกเขาในขณะนั้น ส่วนคนที่มีเงินมักจะพูดถึงการเติบโตและโอกาส แต่สิ่งสำคัญคืออย่าตัดสินใครโดยขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีมากหรือมีน้อยก็ตาม ทุกคนล้วนมีคุณค่าและมีเอกลักษณ์เฉพาะตน วิธีที่พวกเขามองโลกมาจากกรอบความคิดและประสบการณ์ส่วนตัว สิ่งที่คุณพูดในชีวิตประจำวัน สามารถกำหนดประสบการณ์ส่วนตัวของคุณได้ ราวกับว่าคำพูดของคุณเป็นดั่งคาถาวิเศษที่มีพลังมากๆ Hermes Trismegistus เชื่อว่าถ้าคุณเข้าใจวิธีใช้คำพูดและความคิดที่ถูกต้อง พวกมันจะไม่เพียงนำทางคุณได้ในชาตินี้ แต่ยังรวมไปถึงโลกหน้าอีกด้วย นอกเหนือไปจากการนำพาคุณให้เข้าใกล้บางสิ่งบางอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นแล้ว แม้ว่าร่างกายของคุณจะไม่อยู่ก็ตาม พลังคำพูดและความคิดของคุณจะยังคงดำเนินต่อไป สิ่งที่คุณพูดและคิดไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบันของคุณ แต่มันยังรวมถึงสิ่งต่างๆที่คุณเองอาจไม่รู้หรือเข้าใจด้วยซ้ำ ดังนั้นคำพูดของคุณจึงส่งผลกระทบได้อย่างยาวนานจริงๆ จงปลุกพลังภายในของคุณและใช้มันอย่างชาญฉลาด จงพูดด้วยความรัก แล้วคุณจะเห็นความรักที่อยู่รอบตัวคุณมากขึ้น แต่ถ้าใช้คำพูดที่แสดงความเกลียดชัง คุณจะลงเอยด้วยการดึงดูดความรู้สึกเชิงลบ และปัญหาในชีวิตของคุณมากขึ้น เราทุกคนนั้นมีพลังที่จะสร้างโลกมหัศจรรย์ขึ้นในจิตใจของเรา ไม่ใช่แค่ในสถานที่บางแห่ง แต่รวมไปถึงวิธีการที่เราคิด และวิธีที่เรารู้สึกด้วย จงเชื่อมั่นในตัวเอง เข้าถึงพลังงานล้ำลึกที่อยู่ภายใน ปลุกส่วนที่พิเศษในตัวคุณให้ตื่นขึ้น แล้วสร้างโลกให้เป็นสถานที่ที่ดีกว่าสำหรับคุณและทุกๆคน เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้ หากท่านใดยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้สักนิดนะครับ เพื่อที่จะได้กลับมาติดตามเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ